สวัสดีครับทุกๆคนครับ คลิปนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับไม่ได้ไลฟ์สด คลิปนี้จะมาลงเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเหมือนเดิม วันนี้งัวผมกินหญ้าไปอิ่มนะครับนี่ครับ ผมก็เลยเอามากินตรงที่ผมสูบน้ำใส่ นี่ครับตรงที่ผมสูบน้ำใส่นี่ครับ เอาไว้เวลางัวกินหญ้าไปอิ่มช่วงเย็นเพราะว่ามันใกล้คอก นี่ครับคอกงัวผม อยู่ตรงนี้ใกล้ๆ แถวไก่ก็ได้กินด้วยครับหญ้าอ่อน นี่ครับ หญ้าแถวนี้นะครับที่ผมสูบน้ำใส่ ส่วนมากจะเป็นหญ้าเครือนะครับนี่มันยากไปทั้งนี้ หญ้าเครือนะครับนี่ครับงัว ชอบกินมากหญ้าเครือนี่ครับไม่ใช่หญ้า นี่ครับ ส่วนหญ้าผือนะครับหญ้าผือนี่ครับหญ้าแบบนี้ ผือนา ไม่ค่อยมีครับมีแต่ช่วงแรกๆช่วงที่ผมปลูกถั่ว มันก็ตายนะครับ ตายแล้วก็มันก็จะ ไม่ค่อยขึ้นนะครับนี่ครับ ผมไม่ได้ปลูกหญ้านะครับเนี่ย ถ้าปลูกหญ้าใส่แล้วผมก็จะได้ไถปลูกข้าวนะครับผมก็เลยไม่ ปลูกเอาผมก็เลย เอาหญ้าธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับหญ้าแบบนี้เนี่ยงัวชอบกินมากเลยนี่ครับ นะครับ นี่ครับกินดีมาก หญ้าเครือนะครับงัวยิ่งกัดมันก็ยิ่งแตกนะครับ ก็สูบใส่นานแล้วนะครับ นี่ครับ แถมไก่ ได้กิน ลูกฮวกด้วยครับหรือว่าเขียดนี่ครับแถวนี้ ไก่มันมาจิกกิน นี่ครับมาเขี่ยกินครับ เขี่ยบ่อยหญ้าผมก็ตายหมดครับหญ้ากำลังเกิด นี่ครับไก่เขี่ย ไก่ก็จิกกินหญ้านี่ครับนี่ครับ ไก่กินหญ้าอ่อน นี่ครับหน้านี้หน้าแล้งครับ หาหญ้ายาก มีแต่หญ้าแห้งๆนะครับแถวไหนก็มีแต่หญ้าไม่มีน้ำถ้ามีน้ำคลองผมก็จะเอาน้ำคลองใส่นะครับ ช่วยได้เยอะมากเลย นี่ครับ น้ำคลองใส่ให้หญ้ามันเกิด นี่ครับเราก็จะไล่มันไปกินตรงที่ มีหญ้าเยอะๆนะครับอันนี้ตัวผู้ครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงหญ้าเขียวๆ นู่นครับ ผมจะเอามันไปกิน นี่ครับ มันมากินแต่แถวนี้ นี่ครับ ตรงหญ้าเขียวๆ นี่ครับ จะกินดีมากเลย นี่ครับ สั้นก็จริงครับ สั้นแต่งัวชอบกิน นี่ครับ แถวนี้ เห็นไหมครับ ชอบหญ้าสั้นๆ นี่ครับ แถวโน้นเป็นแห้งครับ หญ้าไม่ค่อยขึ้น ตรงไหนหญ้าไม่ขึ้น แสดงว่าดินไม่ดีนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันดึงกินดึงกินครับ หญ้าเครือครับ กินดีมาก นี่ครับ ดึงกินดึงกิน นี่ครับ งัวมันก็ฉลาดนะครับ มันก็จะดึงกิน นี่ครับ มันกินได้ตลอดนะครับ หญ้าเครือ ดึงแล้วมันก็งอกขึ้นใหม่ โตยาวไวด้วยครับ โตไว นี่ถ้ามันกัดกิน เพราะว่ามันหนานะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เขียวๆ นี่ผมใส่ปุ๋ยนะครับ ปกติมันจะไม่เป็นสีเขียว นี่ครับ ผมหว่านปุ๋ย หญ้าเครือทั้งนั้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันแห้งผมก็จะสูบน้ำใส่อีกครับ นี่ มันแห้ง หญ้าเครือครับ เขียวๆ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ผมใส่ปุ๋ย ก็พอดีกับงัวสามตัวครับ ปล่อยเลี้ยงช่วงเย็น นะครับ ปล่อยให้มันแห้งๆ นะครับ หญ้า แล้วเอาน้ำใส่ มันก็ได้กินน้ำมันก็จะขึ้น โอ้ เขียวงามนะครับ หญ้ามันไม่ตายง่ายๆ นะครับ นะครับ